น้องอิงอิงนะคะ24ลบ4ลบ4เซต0ตอบค่ะ
16
ตอบ16ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป10ลบ6 9เซต0ตอบค่ะ
13ค่ะ
ตอบ13ถูกต้องค่ะ29ลบ8ลบ4เซต0ตอบค่ะ
17
ตอบ17ถูกต้องค่ะ22ลบ3พอไหมไม่พอมองไปทางซ้ายหัก10ออกแล้วใส่เพื่อนของ3โอเคโจทย์ตัวต่อไปเพิ่ม2พอไหม ไม่พอหักเพื่อนออกเพื่อนของ2คือ แล้วใส่10เซต0ตอบค่ะ
21
ตอบ21ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป33 3กับ3ลูกเพิ่ม3อีก โอเค ต่อไปลบ9ลบ9พอไหม
9
ไม่พอมองไปทาง
3
หัก10ออกแล้วใส่เพื่อนของ9โอเค ต่อไปเพิ่ม
1
5เซต0ตอบ
9
29ถูกต้องค่ะ ต่อไป35ลบ9
1 2
หัก10ใส่เพื่อน โอเค โจทย์ตัวต่อไปลบ8พอไหมไม่พอมองไปทางซ้ายหัก10เหมือนเดิมใส่เพื่อนของ8โอเค เซต0ตอบค่ะ
8
ตอบ18ถูกต้อง